Relic Rod นะคะ เบ็ดใหม่ล่าสุดนะคะ ราคาอยู่ที่ 8,000 นะคะ คือราคาไม่แรง แต่วิธีการที่จะซื้อเบ็ดนี้ยากมาก โอเคค่ะ คลิปนี้พี่มีบอกเนอะว่า ชิ้นส่วนไหนตกตรงไหนนะคะ ก็คือพี่อยากให้เราจำเลยเนอะ พี่จะไล่เกาะนะคะ ก็คือไม้วีเนียมี 3 ชิ้นส่วนนะคะ แล้วก็ลอตลิสมี 3 ชิ้นส่วนเหมือนกันค่ะ แล้วก็หิมะ 1 นะคะ เห็ด 1 แล้วก็เกาะใหม่ 2 นะ รวมทั้งหมดจะเป็น 10 ชิ้นนะคะ อันดับแรกพี่จะให้เราไปรับ quest ก่อนนะ ไปรับ quest ที่คนนี้เลยค่ะ ก็ให้เราไปหาที่ด็อกเตอร์ฟินเนียนะคะ ก็จะขึ้นเด้งเป็นแบบนี้เลยค่ะ ระยะเวลานะคะจะอยู่ที่ 6 วันเนอะ quest นี้ ก็รวมวันนี้ด้วยก็จะคร่าวๆประมาณ 7 วันพอดี 1 อาทิตย์นะคะ ทุกคนต้องไปหาด็อกเตอร์ตรงนี้ก่อนไหม พี่ไม่มั่นใจนะ มันยังใหม่อ่ะ พี่ก็เลยรีบมาก่อนนะคะ คือจุดประสงค์พี่ไม่ได้มาดูตรงนี้นะ พี่คือจะพาไปให้ดูชิ้นส่วนค่ะว่าแต่ละเกาะตกตรงไหนนะ คือเราไปหาเขาแล้วก็ไปรับ quest เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปหาเกาะเลยค่ะ ก็อย่างที่พี่บอกมีเกาะอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูด้วยว่าชิ้นไหนตกเกาะไหนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นหน้าเกาะไม้วีเนียนะคะ ทุกคนก็คือเกาะที่เราเกิดเลยนะ ก็จะมี อ่ะ พี่จะพูดก่อนไม้วีเนียนะคะ ก็มีอันที่ 1 2 3 นะคะ แต่ 2 อันตกด้านบนค่ะ ส่วน 1 อันตกด้านล่างค่ะ ตรงนี้เป็นหน้าเกาะนะคะ พี่ตกได้อันที่ 2 ค่ะ ส่วนบ่อด้านบนของไม้วีเนียนะคะ พี่ตกได้อันที่ 1 และอันที่ 3 ค่ะ 4 5 6 ตกที่อ่าวลอตลิสนะคะ 4 กับ 5 พี่ตกได้บ่อข้างบนเนอะ บ่อบนอ่าวลอตลิสนะ ส่วนอันที่ 6 นะคะ พี่ตกได้ข้างล่างค่ะ ตรงอ่าวที่มีเมตาเลหรือปลากระเบนนั่นเอง นี่พี่ตกอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คืออันที่ 6 นั่นเองค่ะ อันที่ 7 นะคะ พี่ตกได้ที่ตรงจุดตกจระเข้หรืออ่างเก็บน้ำหรือที่เป็นเกาะเห็ดนั่นเองค่ะ ก็คือตกตรงจุดจระเข้เลยนะคะ อันที่ 7 นะคะ เป็นสีทองนะ ลบ 10% ค่ะ ตกตรงจุดจระเข้นะที่พี่ตกได้นะคะ อันที่ 8 เป็นสีทองเหมือนกันค่ะ ลบ 10% นะคะ ตกที่เกาะหิมะ หรือเกาะหมึก เกาะที่เราไปตกปลาหมึกยักษ์นั่นเอง เกาะนี้นะคะ ก็คือให้เราตกด้านบนนะคะ ไม่ใช่ตกรอบเกาะเนอะ ให้เราขึ้นไปบนเกาะสุด เพื่อไปตกนะคะ ก็จะมีบ่อด้านบนเนอะ ก็คือให้เราไปตกตรงนั้นนะคะ ด้านล่างพี่ไม่มั่นใจว่าออกไหม แต่พี่ตกแล้วไม่ออก พี่เลยมาตกด้านบนค่ะทุกคน 9 กับ 10 นะคะ เป็นสีชมพูนะ ลบ 20% ค่ะ 9 กับ 10 เราก็ตกด้านบนของเกาะโจรสลัด หรือเกาะชายฝั่งที่ถูกทอดทิ้งนะคะ ให้เราตกข้างบนตรงน้ำตก หรือที่เราไปตกปลาทองนั่นเองค่ะ ปลาทองของโจรสลัดเนอะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คร่าวๆก็ครบทุกชิ้นส่วนแล้วเนอะ เมื่อเราครบแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำการไปหาด็อกเตอร์เหมือนเดิมค่ะ ก็คือให้เราเหมือนขึ้นมา ไม่ใช่สิ เหมือนมาคุยกับเขา <laughs> พี่กำลังจมน้ำอยู่ไง พี่ก็เลยพูดว่าขึ้นนะคะ มาคุยกับเขาปกติเลย ถ้าเราตกครบ 100% นะ ตรงนี้นะคะไม่สามารถรับจากเพื่อนได้เนอะ คือต้องตกเองเท่านั้นค่ะ แล้วเมื่อเราคุยกับเขาเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะให้กระดาษมาเนอะ เป็นรหัสนะคะ แล้วก็มี GPS บอกค่ะทุกคน ก็จะให้พิมพ์หรือ search คำว่า Hand White Note เนอะเหมือนถ้าเขาให้มาแล้วเราไม่เห็นเนอะ นี่ตรงนี้เลย ทุกคนก็จะมีรหัสแล้วก็ GPS บอก สำหรับน้องๆนะที่อาจจะเกิดบั๊กแบบพี่ก็ได้ก็คือขอด็อกเตอร์แล้วไม่ได้ใช่ไหมพี่ก็เลยออกเข้าเกมใหม่ก็มีขึ้นมานะคะเราก็พิมพ์หาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คือจุดที่เราทำมาทั้งหมด เพื่อที่เราจะไปซื้อเบ็ดนั่นเองค่ะ เบ็ดอย่างที่พี่บอกข้างต้นไปนะคะ เราไปดูดีกว่าว่าเราจะซื้อยังไงนะ คือเราต้องมี GPS นะคะ รู้สึกว่าส่วนหลังๆมาน้องๆทุกคนก็น่าจะดู GPS เป็นแล้วนะคะ ก็มีให้ใน เขาเรียกว่าอะไรกระดาษที่เขียนด้วยมือเหรอ <laughs> นี่ก็มีในตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีบอกนะว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ของพี่ก็จะเป็น 4,000 กับ 70 อะไรก็คือพี่จะดูแค่ตัวหน้ากับตัวหลังเท่านั้นเนอะตรงกลางพี่จะไม่ดูนะคะ ดูให้ดีนะว่าติดลบหรือไม่ติดลบ ถ้ามันมีปัญหานิดหน่อยแล้วก็ขยับซ้ายขยับขวานะคะ เพื่อไม่ให้เลขเราคลาดเคลื่อนไปมากกว่านี้นะคะ ตอนแรกพี่ก็คิดว่าจะเป็นถ้ำหรือเป็นอะไรเนอะแต่ไปไปมาๆเป็นเกาะเลยนะทุกคนเป็นเกาะหนึ่งเลยนะ เกาะใหญ่พอสมควรเลย แต่เรา มันอาจจะถ้าเราปรับกราฟิกต่ำใช่ไหมคะทุกคนมันก็อาจจะมองเห็นเกาะลำบากเนอะเวลาเราหาเกาะพี่ก็จะแนะนำให้เราเปิดกราฟิกให้มันสูงๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็นเกาะง่ายๆเนอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูเกาะดีกว่าเป็นยังไง ก็รูปร่างหน้าตาเหมือนเกาะทั่วๆไปเลยนะคะ ตอนนี้พี่ก็ปรับกราฟิกให้มันต่ำลงนะ เนื่องจากเมื่อกี้พี่ปรับให้สูงขึ้นเพื่อที่จะหาเกาะนะคะ มันก็จะออกแนวแหลกๆนิดนึง ตรงนี้นะคะ เรายังเหมือนต้องดู GPS นะคะ แต่พี่ว่ามันน่าจะอยู่จุดๆเดียวนั่นแหละ เราก็จำทางเอาไว้เนอะว่ามันต้องไปทางไหนอะไรยังไงนะคะ ทุกคน พี่ก็ยังมัวดู GPS อยู่นะ นี่ก็จะไปทางนี้นะ เราลองสังเกตดูนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ แล้วที่อยากให้สังเกตก็เหมือนแบบว่า ตรงนี้มันมีแหลมๆอะไรประมาณนี้ทุกคน เราลองแหลมๆแล้วมันมีทางเข้าพี่อธิบายอะไรแปลกๆเนี่ย คือให้เราสังเกตแท่นนี้เอาไว้เนอะ ก็คือมันหาไม่ยากค่ะทุกคน มันหาไม่ยาก ต่อไปนะคะ ให้เราหยิบ Hand White Note หรือที่เราได้มาจากด็อกเตอร์นะคะ ก็หยิบขึ้นมาเลยค่ะทุกคน ที่แนะนำนะคะ ให้ซูมหน้าจอเข้าไปดีกว่า เพื่อที่เราจะได้เห็นรหัสง่ายๆนะคะ รหัสนะคะก็จะเป็นแบบว่าภาษาแปลกๆเนอะเราก็ไม่รู้นะ พี่ก็แบบว่าลองเปรียบเทียบกับภาษาไทยเนอะมันก็ตัวแรกเหมือนกอไก่เหรอ ต่อไปตัวต่อไปก็เหมือนกอไก่แต่เป็นอีกแบบ ก็คือเราดูไปเรื่อยๆ ตัวนี้เหมือนรอเรือหน่อยนะ ก็คือพี่ใช้สูตรจำแบบนี้แล้วก็ใส่ทีละตัวใส่ทีละตัวไปจนครบค่ะทุกคน ก็อาจจะยากตรงที่เราต้องตกปลาเหรอ ตกเหมือนตกฟอสซิลมากกว่าตกกระดูก ตรงนั้นที่มันยากสำหรับบางคนอ่ะที่มันง่ายก็คือง่ายมากสำหรับพี่ก็ถือว่าไม่ได้ยากมากนะคะ แต่น้องที่บ้านอีก2คนตอนนี้ยังตกไม่ครบเลยค่ะ ไปนู่นไปคือแบบว่ายังไงอะไปแพ้ตรงเกาะเห็ดคนหนึ่ง แล้วก็ไปแพ้เกาะโจรสลัดคนหนึ่ง โอเคค่ะ ตอนนี้ประตูถ้ำก็เปิดแล้วนะ ทุกคนก็สามารถกระโดดลงไปทีเดียวได้เลยนะ ตอนแรกพี่ก็กลัวตุยนะ มันก็สามารถกระโดดลงไปได้เลยค่ะ แล้วเบ็ดก็จะตั้งสง่านี่เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 8,000 นะคะ เบ็ดตัวนี้นะคะ ความเร็วล่อ 20% ค่ะ โชค 25 นะคะ การควบคุมนะคะ 0.05 และความยืดหยุ่นเท่าไหร่เนี่ยรีบไปไหน รีบซื้อนะ ความยืดหยุ่น 20 นะคะทุกคน รับน้ำหนักได้มากสุด 2,500 กิโลนะคะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวพี่ลองไปตกให้ดูดีกว่าค่ะ พี่ก็จะกรอความเร็ว 1.2 นะ ก็คือมันเร็วจากเดิมแค่ 0.2 วิหรอ ก็คือเร็วกว่าเดิมนิดหน่อยเอง กอทำไมอ่ะ นี่นะคะ ก็แบบว่านี่ประมาณนี้ก็อย่างที่บอก แต่อย่างที่แบบว่ายังไงอ่ะ คนบอกว่าไม่คุ้มค่ากับการที่ต้องไปตกกระดูกเนาะ ฟอสซิลที่ต้องมาทำ quest ซื้อเบ็ดตรงนี้ พี่ว่าเบ็ดนี้มันเป็น limited ไหมทุกคน มันมีระยะเวลาแค่ 1 อาทิตย์ แล้วตอนนี้มันก็เริ่มถอยหลังเรื่อยๆ ใช่ไหมคะทุกคน พี่ว่ามันก็ราคาไม่แพง เราก็สามารถเก็บสะสมเอาไว้ เพราะเบ็ดราคาไม่แพงค่ะ ต่อไปนะคะ พี่จะให้เรามาดู popper เนอะถ้าเราเก็บได้ 100% bobber ที่เราได้จะเป็นเช่นไรค่ะ นี่ค่ะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นนาฬิกาทรายนะคะ ทุกคนไม่สะท้อนแสงเนอะก็คร่าวๆประมาณแค่นี้ค่ะ หากน้องๆคนไหนยังงงว่าชิ้นไหนตกตรงไหน คอมเมนต์ถามพี่ได้นะคะ